สวัสดีครับ ตอนนี้ผม MrHotsia อยู่ที่ฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบนะครับ ในเส้นทางจากแม่สายที่จะไปดอยตุงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีฐานปฏิบัติการอยู่เป็นจุดตรวจสุดท้าย แล้วที่เป็นจุดชมวิวดอยช้างมูบด้วย เขาบอกว่าวิวสวยกัน พอพี่ที่ฐานเขาแนะนำให้มาถ่ายรูปตรงนี้ เรามาดูวิวทิวทัศน์ของดอยช้างมูบนะครับ น้อยคนที่จะได้มาถึงตรงนี้ โอ้ นี่แหละครับ สวัสดีครับ นี่คืออีกหนึ่งในจุดท่องเที่ยวที่เป็นจุดชมวิวแนวชายแดนไทยพม่านะครับ โอ้สวยงามครับ ฝั่งนู้นคือพม่าเลยนะครับ แล้วแนวชายแดนก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอ้โห วิวตรงนี้สุดยอดมาก hotsia.com ภูมิใจนำเสนอจริงๆนะครับนี่ โอ้โหครับ ดอยช้างมูบนะครับ โอ้ คุ้มค่าจริงๆที่ขับรถมา นี่เป็นฐานปฏิบัติการของเรานะครับ มีการป้องกันอย่างดี ฝั่งนู้นก็คือพม่านะครับ แล้วก็นี่คือ สนามตะกร้อที่เมื่อกี้ผมไป นะครับที่ทหารนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดทางซ้ายนิดเดียวนะครับมองทางซ้ายเนี่ย จะเห็นที่อยู่บนเนินตรงนั้นนะก็คือ ทหารพม่านะครับก็จะ ตั้งกองกำลังกันอยู่ที่นั่น แล้วก็ไทยก็อยู่ตรงนี้ ก็สามัคคีกันครับ ไทยกับพม่า ก็นี่คือวิวทิวทัศน์ของดอยช้างมูบ ซูมให้เห็นชัดขึ้นนะครับ ตรงกลางหุบเขาก็จะมีหมู่บ้านคนด้วยนะครับ ของฝั่งพม่าแล้วเพราะเลยจากรั้วที่เห็นเนี่ยรั้วเนี่ยเลยไปทุบก็เป็นพม่า แต่ของเรามาตั้งอยู่ชิดรั้วเลยครับ ที่ดอยช้างมูบ ก็เหมือนกันครับของพม่าเขาก็ตั้งชิดรั้วเหมือนกันนะครับ แต่อยู่ตรงจุดนู้นในอยู่จุดที่สูงเหมือนกัน แต่คนละมุมกันนะครับ ตอนนี้หลังจากที่ชมวิวที่ นี่เรียบร้อย ผมก็กำลัง เดินไปห้องน้ำครับ ที่นี่เขามีห้องน้ำให้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ที่ดอยช้างมูบนะครับ นี่คือสนามเพาะนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะเดินไป ห้องน้ำนิดหนึ่งชมวิวไปด้วยเลยครับ สบายๆ โอ้โหก็ลื่นเหมือนกันนะครับเนี่ย ต้องเดินระวัง เนี่ยครับ ทอยเล็ตก็อยู่ตรงนี้ ห้องน้ำสะอาดสะอาด ใครจะเข้าห้องน้ำก็เชิญทางนี้ได้เลยครับ โอ้ห้องน้ำแยกชายหญิงด้วยนะครับที่นี่ นี่คือโซนที่เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าได้นะครับ ชมวิวทิวทัศน์ของดอยช้างมูบ ขากลับนี่ ผมคงเดินในสนามเพาะบ้างดีกว่า เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ฮึบ ฮึบ โอ้ นี่นะครับ บรรยากาศในสนามเพาะ ฮึบ อึบ โอ้ ฮึบ โอ้ยโอ้โห โอ้ นิดนึง ตรงนี้ลึกมากเลยนะครับเป็นจุดที่ เขาใช้คุมสถานการณ์ตรงนี้ห้ามขึ้นข้างบนนะครับ และนี่ก็คือ เวลาที่เขาจะรบกันเนี่ยเขาก็ โผล่เฉพาะหน้ามากับปืนแล้วก็ยิงฝ่ายตรงข้าม ตรงนี้จะคุมโซน ปีกขวา เนี่ยปีกหน้าครับ นี่ครับเพราะเซราคอมผมอยู่ใน เหมือนกับสนามรบที่แท้จริงเลย ดอยช้างมูบครับ แวะชมวิวทิวทัศน์ก่อนที่ไป ทาง ดอยตุงกันต่อ ใช้ได้ครับวิวสวยครับ ขอจบด้วยวิว ชมวิวอีกสักรอบหนึ่งครับเมื่อกี้ชมไปรอบหนึ่ง ยังสวย ไม่จุใจ เยี่ยมครับ hotsia.com พาเที่ยว ชายแดน thai พม่าครับที่ดอยช้างมูบ